จะปีใหม่แล้วอยากจะชวนสาวไปเคาท์ดาวน์จะทำยังไงดีครับ โจโจ
เอ็งมาหาข้า เอ็งต้องการอะไร
อ๋อผมอยาก
ไม่ต้องพูด กูรู้มึงอยากพาสาวไปเคาท์ดาวน์ใช่ไหม
ใช่ครับ
มาถูกที่แล้ว <laughs> เอ็งเอานี่ไป เป่าใส่เขาสามที รับรอง สาวที่เอ็งต้องการ จะหลงมึง ยันโงหัวไม่ขึ้น
น่าจะสำลิดผลนะครับ อืมสำเร็จแน่นอนงานนี้
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ยไปไปไปเลยค่ะ
ไปเคาท์ดาวน์กับพี่เหรอครับ
เปล่าไปหาหมอ
น้องบิวแพ้ฝุ่นเหรอครับ
แพ้กลิ่นปากพี่ค่ะ อะไรนะ อุ้ย อุ้ยเป็นไรคะ
น้องบิวครับเผอิญพี่เป็นโรคร้ายเป็นมะเร็งระยะสุดท้ายคงอยู่ในโลกนี้ได้อีกไม่นาน น้องบิวพอที่จะไปเคาท์ดาวน์กับพี่ได้ไหมครับสานฝันให้พี่เป็นจริงสักครั้ง
ได้ค่ะ
ฮะจริงเหรอครับ
ไม่ป่วยแล้วเหรอคะ
เป็นเป็นให้หายครับ น้องบิวชอบดูดวงไหมครับ
อุ้ยชอบค่ะ
โอ้พี่ก็ดูเป็นนะฮะอยากดูไหมครับ
อุ้ยดูเป็นเหรอคะดูลายมือใช่ไหม
ใช่ครับลายมือสวยมากในลายมือนี่เขาบอกว่าถ้าน้องเนี่ยไม่ได้ออกเดทกับคนราศีกรกฎดวงจะถึงขั้นจะวิบัติได้เลยนะฮะ
แล้วพี่จะไปหาคนกรกฎได้ที่ไหนคะเนี่ย
อืมก็ไม่ยากหรอกครับพี่เนี่ยครับราศีกรกฎนะครับน้องบิวสนใจไปเคาท์ดาวน์กับพี่ไหมฮะ
ได้ค่ะ
อืม
จะได้ไม่ต้องวิบัตินะคะ
ใช่ครับรับรองรุ่งแน่
รุ่งแน่
น้องบิวครับ
คะ
วันเคาท์ดาวน์นี้สนใจไปดูแมวที่ห้องผมไหมฮะ
ก็ได้ค่ะแต่มีแมวจริงๆใช่ไหมคะ
มีครับมีเมียวเมียวแมวเมลไม่มีหรอกมีแต่งู
เมื่อกี้พูดอะไรหรือเปล่าคะ
มีแมวครับ น้องบิวครับ
คะ
สนใจจะไปดูพลุที่ไอคอนสยามไหมฮะ
บิวอยากไปพอดีเลยอ่ะแบบเห็นว่ามันจะเป็นพลุใหญ่ๆ
พี่ก็กำลังจะไปดูพลุเคาท์ดาวน์ที่ไอคอนสยาม
อุ้ยงั้นหนูไปด้วยได้ไหมอ่ะ
โอ้ได้ครับรับรองบึ้มบึ้มปังปังบูมบูมแน่ฮะ
ปึ้มปึ้มปั๊มปั๊ม
บึ้มบึ้มปังปัง เผอิญว่าบ้านพี่มีซุปเปอร์คาร์อยู่สามสิบกว่าคันนะฮะ
อุ้ย
แล้วก็เรือยอชต์อีกเจ็ดลำสนใจจะไปนั่งเรือยอชต์วันเคาท์ดาวน์กับพี่ไหมฮะ
บิวเมาเรือ
อ๋อไม่เป็นไรครับเผอิญพี่มีเครื่องบินเจ็ตอีกเจ็ดลำสนใจไปนั่งเครื่องบินเจ็ตดูพลุวันเคาท์ดาวน์กับพี่ด้วยไหมฮะ
ไม่ค่ะ
ไม่ไปเหรอครับ
ไม่ต้องยุ่งกับหนูค่ะ
ฮะทำไมล่ะ โอ้น้องบิวนี่ดูสวยมากเลยนะฮะสนใจที่จะมาเป็นนางแบบวันเคาท์ดาวน์กับพี่ด้วยไหมฮะ
เออวันเขาดาวน์เหรอคะ
ใช่ครับ
ก็ได้ค่ะ
แถมพี่เป็นตากล้องทำ OnlyFans อยู่สนใจมาร่วม OnlyFans กับพี่ด้วยไหมครับ
<laughs> น่าจะไม่สะดวกแล้วอะค่ะ
น่าจะลองหน่อยนะรับรองออกมาดูดีแน่นอน
เอ้ยมึงว่าไงนะเออหนูไม่ไม่ว่างแล้วเดี๋ยวหนูว่าง
นี่คุณจะพาลูกสาวของผมไปไหนอะ
ผมแค่อยากจะชวนน้องเข้าไปเคาท์ดาวน์กันนะครับ
ไปเคาท์ดาวน์เหรอไม่ลูกสาวคนเดียวได้ไปกับคนแปลกหน้าได้ไง
ผมน่ะมีของมาฝากคุณพ่อด้วยนะครับ
ฮะ
เนื่องในวันปีใหม่ครับ
โอ้โอ้ไม่ได้หรอก ของอะไรอย่างเงี้ยแลกกับลูกสาวผมไม่ยอมหรอก
แล้วก็มี iPhone รุ่นใหม่มาให้ด้วยนะครับ
โอ้โห ไอโฟน สิบห้า โอ้เฮ้ยมีพ่อทั้งแม่เนี่ยเครื่องเดียวจะพอที่ไหนล่ะใช้ยังไงเนี่ย
มีมาให้อีกครับ
อุ้ย เออลุงป้านะอาอีกเอ้ยจะพอได้ไงถ้าสองเครื่องเนี่ย
จัดไปอีกครับให้ทั้งครอบครัวเลย
โอ้ โอ้ โหเออ ก็ดูแลเอ้ยพี่เขาก็ดีนะหนู
อ๋อน้องบิวครับ
คะ
พี่มีกล่องสุ่มให้น้องบิวด้วยนะฮะ
อุ้ยขอบ
เชิญแกะดูได้เลยครับ
โอ้เป็น gift voucher ค่ะ
อ๋อสองที่นั่งด้วยครับน้องบิวสนใจไปกับพี่มาฮะสองที่นั่งพอดีเลย
อุ้ย <laughs> ไม่ไม่
อุตส่าห์ซื้อมาตั้งสองใบทุ่มเทขนาดนี้ยังไม่รักตอบอะไรเนี่ย โจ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 วันนี้วันดีๆเป็นวันที่จะเข้าดาวจึงอยากชวนคุณมาแจมกันในวันส่งท้ายปีมามามาเจอกัน ready ready มามามารักกัน happy happy โจโจไออะใช่ใช่โจโจมาเข้าดาวกัน
เข้าตา
ไปเคาท์ดาวไปเคาท์ดาวไปเคาท์ดาวกันไปเคาท์ดาวกัน ไปเคาท์ดาวไปเคาท์ดาว
เฮ้ย พี่เอ็ก พี่เอ็ก เฮ้ยมานอนอะไรตรงนี้อะ กลางสวนเลย
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยแล้วบิวไปไหนล่ะ ไปไหนแล้ว พลาด โอ้โหพลาดอืม ปุ๊บ สำเร็จแล้วสมหวังแน่นอนเลยเรา
โอ้ยเจ้าฉันทำไมเจ้าล่ะ เอ้า พี่เอกพี่เอาเอาถุงดำมาคลุมหนูทำไมอะ
แค่อยากจะชวนมาเคาท์ดาวน์กันครับ
โอ้โหพี่แค่พี่ขอหนูตรงๆหนูก็มาแล้ว
เอานี่มอบให้นะครับ
ใส่ให้ได้ไหม
โอ้สวยมากเลย
อุ้ยแอบเกี่ยวหู
<laughs> น้องบิวครับ นี่เราก็คุยกันมานานสิบปีสี่เดือนยี่สิบชั่วโมงสิบห้านาทียี่สิบวินาทีแล้วนะครับมันถึงเวลาที่จะเคาท์ดาวน์กันน้องบิวไปเคาท์ดาวน์กับพี่นะครับ
หุยพี่เอกใส่ใจทุกวินาที หนูนี่ปลื้มใจมากๆเลยค่ะ
น้องบิวครับ ไปเคาท์ดาวน์กับพี่ได้หรือยังครับ
ไม่ค่ะ
ฮะทำไมอ่ะโธ่
ไม่ค่ะ
ฮะพอดีเห็นน้องบิวชอบไปเที่ยวแอสการ์ดบ่อย แล้วพี่ก็เป็น host อยู่สนใจที่จะไปเคาท์ดาวน์กับพี่ไหมครับเดี๋ยวพี่ entertain ดูแลให้อย่างดีครับอ๋อเดี๋ยวพี่นวดให้ด้วยครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้ฟรีไม่คิดตังค์ฮะ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ชอบ host เหรอครับ
ไม่ชอบพี่อะค่ะ ไม่ต้องยุ่ง
แห้วอีกแล้วเรา
ไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องยุ่ง
ว้ายบิวไม่ได้เจอกันตั้งนานจำเราได้ไหม
ชื่อชื่ออะไรนะ
เอกกี้ไง
เอกกี้
คืนนี้ทำอะไรอะไปเคาท์ดาวน์กับเราที่ห้องไหม
มีใครบ้าง
โอ้โห
มีหล่อๆปะ
มีหล่อๆเท่ๆหลายนายเลยล่ะรับรองสะบึมบึ้มบึ้มฮ่ำ
อุ้ยขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ใช่ไปกันเถอะ
เฮ้ย
ตกลงน้องบิวไปเคาท์ดาวน์กับพี่ได้ไหมฮะ
ไม่ได้อะค่ะ หนูอยากเจอศิลปินที่ชอบก่อน ถ้าพี่หาให้ไม่ได้หนูก็ไม่ไป
อ๋ออย่างนั้นได้เลยครับเดี๋ยวพี่จัดมาให้ครับ
เฮ้ย พี่แรปเบกตัวจริงมะเนี่ย
เจ้าเจ้ายาบ้ายาบ้ายานรกยาบ้ายาบ้ายาสกปรกยาบ้ายาบ้ายาของใครยาบ้ายาบ้าทำไมทำลายไม่หมดเจ้าเจ้ายาบ้า ไอ้ยะใช่ใช่
พี่แรปเบกตัวจริง
ตัวจริงเสียงจริงครับน้องแรปเบรก
ดีใจมากครับที่ได้มาอยู่กับน้องบิวขอให้มีความสุขมากๆเจ้าเจ้าพี่ขอตัวก่อนนะครับน้องบิว
ไปเข้าดาวกับพี่ได้หรือยังครับแบบนี้
อุ้ยได้เลยค่ะเซอร์ไพรส์ขนาดนี้อุ้ยขอบคุณเราพี่เอก
รับรองสะบลึมตึมตั้มกันแน่นอน
เป็นไงบ้างครับกับคู่มือมนุษย์วิธีชวนสาวไปเคาท์ดาวน์นะครับผมถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะครับผมหรืออยากให้คู่มือมนุษย์ในตอนหน้าทำเกี่ยวกับตอนอะไรก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปนะครับผม
ก็ฝากผลงานเพลงโสดโปรดจีบซึ่งจะเป็นซิงเกิลใหม่ในอนาคตด้วยนะครับ
อืมโสดโปรดจีบ
ครับ
สักนิดได้ไหมพี่เอก
โสดโปรดจีบขอบอกมีแต่ความรักความจริงใจไม่หลอกโสดโปรดจีบขอบอกพูดจริงทำจริงไม่หยอกมาจีบมาจีบจะรักเพียงเธอทุกวันเวลา
ไอ้ยะใช่ใช่
ไอ้ยะ
ใช่ใช่ ปีใหม่แล้วครับผมก็ขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขมากๆเจอคนมาเคาท์ดาวน์ด้วยแล้วก็เจอความรักดีๆให้กับทุกๆคนคนที่ดูคลิปนี้นะครับผมแต่พี่แร็ปเอกมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ครับ
ครับ โอ้มีแรปสดอวยพรวันปีใหม่ให้กับ เอฟ ซี ของบี้เดอะสกาและ เอฟ ซี ของแร็ปเอกนะครับ
เฮ้ย
โจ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 วันนี้เลิกงามยามดีจึงอยากจะมารับให้ เอฟ ซี ของบี้เดอะสกาและ เอฟ ซี ของแร็ปเอกด้วยรักจากหัวใจขอให้โชคดีขอให้มีสุขขอให้หมดทุกข์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานในวาระดิถีขึ้นปีใหม่โจโจไอยะ
ใช่ใช่
ไอยะ
ใช่ใช่
ไอยะ
ใช่ใช่
ไอยะยิ่งกว่าใช่โจโจสวัสดีปีใหม่โจโจสวัสดีปีมะโรงโจโจ สวัสดีปีใหม่ครับ
เอ้ยขอบคุณครับพี่เอก
เอ้ขอบคุณครับ